ไม่ผมต้อง
พี่ทำถูกต้องถามเองเฉยๆไม่ได้ขอตรวจค้นอะไรเอง
ไม่ โอ้อยู่ดีๆพี่ก็วนกลับมา
แล้วกูผิดอะไรกูถามมึงเนี่ย
อะไร
ผิดอะไรที่มาถามเอง
ผมไม่ได้ว่าพี่ผิดอะไรเลย ผมแค่อัดวิดีโอ
เดี๋ยวมึงจอดนะเดี๋ยวจะเรียกแก๊ปมาให้ดูเป็นตัวอย่างมึงไม่มีถุงในท้ายแล้วมึงส่งของยังไง
อะไรของพี่
ไหนดูแอปแก๊ปดิ
นี่ผมเปิดให้ดูแล้วเมื่อกี้ของผมเนี่ย งานผมเด้งผม
เปิดมาดูไม่ต้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาวิดีโอกูหรอกกูทำงานถูกต้อง
ไม่ผมต้อง
ทำไมอ่ะ
ผมต้องปกป้องตัวเองไม่ผมไม่ได้ว่าพี่
แล้วกูทำอะไรมึง
ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่
กูทำอะไรมึงเปล่าเนี่ย แล้วมึงวิ่งแก๊ปไงไม่มีถุงในท้ายกูแค่ถามมึงสงสัย มึงจะให้เรียกสายตรวจมารับไง เอาไง
แล้วแต่พี่เลยผมไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้ว
มึงวิ่งแก๊ปไงไม่มีถุงท้ายแล้วมึงใส่กระก้ามึงส่งลูกค้าไงอ่ะทำไมกูก็ไม่สั่งมึง กูพูดถูกกับมึงไหมมึงอ่านวีโอเลย
เนี่ยผมก็อัดอยู่แล้วแต่ว่า
มึงวิ่งแก๊ปไงไม่มีถุงท้ายมึงใส่ตะกร้า กูก็ไม่แดกมึงหรอกแล้วมึงวิ่งถูกต้องไหมเนี่ยมึงวิ่งแก๊ปเถื่อนเหรอ
เรื่องอะไรผมวิ่งตามมันนี่อยู่แล้ว
โอ้ มึงอย่ามาหมออ่านวิดีโอกู
ไม่ผมต้องไอ้นี่อยู่แล้วผมต้อง
ทำงานถูกต้อง ไม่ได้ทำร้ายร่างกายมึงเลยมึงอย่ามาเยอะเดี๋ยวส่งตรวจสอบด้วยมึงอย่ามาเยอะ
โอเค โอเคโอเคโอเคเลย
โอ้ยไอเด็กเซียว มึงอย่ามาเซียวกับพี่ มึงอายุเท่าไหร่
ผม27แล้วครับ
กูว่า51
ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่เลยนะ
แล้วมึงมีงานกันไม่มีถุง
อยู่ดีๆพี่ก็เข้ามาหาผมแล้วก็มาเสียงดังใส่ผมผมไม่รู้เลยนะ
อ้าวแล้วกูตรวจสอบมึงผิดเหรอกูผิดเหรอ
อยู่ดีๆพี่เข้ามาหาผมแล้วมา
มึงไปฟ้องแก๊ปแล้วกูตรวจสอบมึงอ่ะ มึงทำงานอย่างเงี้ยกูจะเด้งมึงออกเลยทะเบียนรถมึงไม่ต้องวิ่งมึงจำไว้นะมึงอัดวิดีโอกูอย่างเงี้ย ไอสัตว์เดี๋ยวมาตบแม่งล่วงเลยไอ้เหี้ย วิ่งแก๊ปยังไงยังวิ่งเถื่อนมาเนี่ย
ผมก็มีระบบยังไงผมเปิดให้พี่ดูแล้วไงเมื่อกี้
เดี๋ยวกูจะไม่ให้มึงวิ่งในระบบด้วย มึงวิ่งอย่างเงี้ยมึงวิ่งไม่ถูกถุงเหี้ยอะไรใส่อย่างเงี้ยลูกค้าแดกมึงเหรอ
อ่ะ
มึงบริการลูกค้าแบบนี้เหรอแก๊ปอ่ะอ้าว มึงคิดว่ากูโง่เหรอ ไอ้พวกเถื่อนนะแอปเถื่อนกูเล่นมาเยอะแล้ว
เอาเลยผมก็ถ่ายเหมือนกัน
ก็มึงถ่ายกูก็ถ่ายมึงไงไปคุยอะไรอ่ะ
อืม
มึงอยากจะทำงานต่อไหม
ผมขับผมมาดีๆผมขับมาตรงมาเรื่อย
กูถามว่ามึงอยากทำงานต่อไหม
ผมกำลังจะเข้าบ้านพี่อะไรของพี่เนี่ย
กูถามมึงอยากทำงานต่อไหม
ผมเพิ่งจะเคยเจอเนี่ยอยู่ดีๆมาอันนี้ผม
มึงทำงานมานานยัง
ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
มึงทำงานมานานยัง
พี่ครับพี่
ไม่มึงทำงานมานานยัง
พี่ครับ
มึงทำงานมานานยัง มึงไม่ต้องหาพยาน มันมีกล้องไม่ต้องกลัวหรอก
อ๋อ
มึงทำงานแก๊ปมานานหรือยัง
ผมขับมาจะเป็นปีแล้ว
กูทำงานมาหลายปีแล้วมึงอย่ามาวิ่งแบบนี้ ถุงมีใส่อย่าทำอย่างนี้ ร้องเรียนมึงทำงานบริการลูกค้าแบบนี้มันไม่ใช่
อะไรของพี่
แก๊ปมึงวิ่งอย่างมึงอะไม่ใช่หรอก มึงรีบไป เดี๋ยวมึงเจอร้องเรียนเอง
อืม
มึงรีบไปเลย ระวังหน้ามึงไม่ต้อง งทำงานแบบมึงไม่ใช่กักเว้ย
อะไรของมึงวะ